จังหวัดชัยนาทนะครับจัดนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน ราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2565 ที่อาคารวิมลคุณากรศาลากลางจังหวัดชัยนาทนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานเปิดนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2565 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักความสุขให้กับชาวไทยทุกคนและพระราชทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ทุกสีทุกเทคนิคเพื่อหารายได้กลับสู่ชุมชน
ส่วนที่ห้องโถงชั้นหนึ่งนะครับศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรตีรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2515 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารและเจ้าหน้าที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอีกทั้งยังได้รับพระกรุณาธิคุณประทานพระอนุญาตแบบผ้าลายหมี่นะครับผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทย
ที่ศาลาการประเรียนวัดสระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยส่วนราชการร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2565 และอ่านสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพร้อมพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์
พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยครับผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการอำนวยการโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลไทยในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นประธานจัดกิจกรรมรักทะเลไทยตามแนวพระราชดำริณหาดน้ำใสหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นการสนองพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาอันจะเป็นประโยชน์ต่อทรัพยากรทางทะเลต่อไป
ที่หอประชุมอำเภอเมืองราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดราชบุรีโดยนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานของมูลนิธิ 2,500 ผืน พร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 2,500 ชุด ไปมอบแก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ส่วนที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี นายแมมรับรัตสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยนางบรดารัตสุคนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี เป็นประธานมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน ให้แก่ผู้ป่วยในจังหวัดสระบุรีจำนวน 11 ราย ที่ขอเข้ารับไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน ตามโครงการไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ผู้ป่วยใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการก้าวเดินให้ง่ายขึ้น
ที่บริเวณวัดพระแม่รับสารจังหวัดตราดอำเภอเมืองตราดมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ให้บริการสตรีชาวตราดเข้ารับการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งทางมูลนิธิกาญจนบารมีได้นำรถเครื่องเอ็กซเรย์นมเต้านมเคลื่อนที่จำนวน4คันมาให้บริการเป็นการกระตุ้นให้ความรู้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงอาการของโรคเพื่อให้การรักษาต่อไปในอนาคต